เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูทุกคนกันเลยละกันนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิว แอดออน มือ สาม ดี นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันเลยนะฮะ ไป ก็นะครับตอนที่เราเกิดมานะครับเราจะได้หมัดมาหมัดหนึ่งครับเราจะอยู่ช่องนี้เลยนะก็ความสามารถของมันก็คือถ้าเรากดค้างนะครับปุ๊บแล้วเรารอนานๆนะ ปุ๊บมันจะต่อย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 แบบนี้เลย นี่ ก็ถ้าเราไปต่อยพวกม็อบหรืออะไรอย่างนี้นะครับผม เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าเราต่อยพวกม็อบหรืออะไรอย่างนี้นะครับเรากดรอนะรอ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนได้ยินเสียงไหมเดี๋ยวผม มันจะมันจะมี มันมันจะมีเสียงขึ้นมาด้วยนะครับผม นี่ผมไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดต่อนะ นี่ เป็นประมาณนี้นะครับผม นี่เลยเป็นไง เวลาเราต่อยดินนะฮะในด่านมีชีวิตอุ๊ย นั่นแหละฮะ อย่างที่ผมบอกไปนะฮะถ้าเราใช้หมัดใน โหมด Survival เนี่ย มันจะสามารถต่อยบล็อกเร็วขึ้นนะ ก็แล้วก็หมัดก็จะหาย <laughs> เฮ้ยหมัดไปอยู่กับไอ้นั่นอีกแล้ว ก็นะฮะ ดีครับดีครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> ก็นี่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับผม บายบาย